มาถ่ายรูปก็จะแนวแบบว่าวินเทจเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้องเรียนจำลองค่ะเป็นของจริงจากโรงเรียนล้วนๆเลย
อืม สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแบงค์ถั่วต้มครับ
ผมเอ๋บะหมี่แห้งครับ
ครับ
เจี๊ยะป้าต๊าอ่วย
ครับเราสองคนนะครับจะพาไปกินชิมช็อปเที่ยวแบ่งปันสาระความรู้ทั่วไทย
และทั่วโลก
เอ๋ครับวันนี้ทำไมมันดูย้อนยุคย้อนยุคยังไงไม่รู้
ครับผม เราจะพามาย้อนยุคปี
ฮะ
เก้าสิบ
โอ้จะไปไหนครับวันนี้
บ้านบางเขน
บ้านบางเขน
ครับผม
ที่บอกว่ามีของเก่าโบราณ
อ่า ใช่แล้ว
ยุคแปดสิบเก้าสิบเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โห อย่างนี้น่าไปมากเลยครับ
ที่ ที่น่ามาที่สุดก็คือมันมีคาเฟ่
โอ้ยของหวานเนี่ยสิ
ของข่าวผม
ผมมาสิของหวานผมชอบแหมเสร็จผมแน่นอนนะคาเฟ่เนี่ย
สบายเลยมาแล้ว แน่นอน
นะ
แน่นอน
พูดแล้วอยากไปแล้วครับเนี่ย
ไปกันเลยดีกว่า
พร้อมไหม
พร้อมตั้งนานแล้ว
ผมพร้อมมานานแล้ว
เหมือนกันเลย
เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปบ้านบางเขนกันเลยครับ
ไปเลย ไป
นี่เราก็อยู่บ้านบางเขนแล้ว
ครับผม
อ่าแค่ทางเข้าก็ไม่ธรรมดาละ
ครับผม
ข้างในเป็นยังไงพี่
โอ้โหเขาบอกว่ายุค เก้าสิบ น่ะ
โอ้ยุคเก้าสิบเลยเหรอ
ใช่ต้องย้อนกลับไป
งั้นเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปข้างในกันดีกว่าไปดูว่ายุคเก้าสิบเป็นยังไงบ้างพร้อมไหม
ได้ ครับผม พร้อมเต็มที่
ไปเลย
ลุย
ลุย เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านบางเขนแล้วนะครับแล้วที่ยืนด้านข้างของเรานี่ก็คือคุณแอนนะครับ เป็นบาริสต้าคาเฟ่บ้านบางเขนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่าบ้านบางเขนเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีอะไรให้เราชมกันบ้าง
จะมีคาเฟ่เป็นที่ให้ลูกค้าไปนั่งพักไปนั่งชิลๆได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังมีโซนเป็นบ้านพ่อหลวงเป็นบ้านโคกบ้านต้นไม้ให้ได้ชมกันค่ะ
อืม อ๋อครับบ้านต้นไม้ก็คือด้านหลังเรา
ใช่ค่ะ
นอกจากบ้านพ่อหลวงบ้านโคก แล้วมีส่วนไหนไหมครับ
โชห่วยค่ะ มีห้องตัดผม
อืม
ห้องร้านขายยา ร้านของชำหรือว่าจะเป็นห้องเรียนสมัยเมื่อก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวไปชม
อ่าถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับคุณแอนครับด้านหลังเราคือ
ใช่ค่ะ เป็นโซนบ้านพ่อหลวงค่ะ
ครับผม เพื่อนๆนะครับนี่โซนบ้านพ่อหลวงนะครับเดี๋ยวคุณแอนจะพาเข้าไปชมเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเลยนะครับ ได้ อ่าเราเข้ามาในโซนบ้านพ่อหลวงแล้วนะครับ เนี่ยนะก็จะเป็น
ภาพถ่ายค่ะ ภาพถ่ายเก่า ตรงนี้เป็นของสะสมเก่า
อ่า อันนี้ก็เป็นของสะสมนะครับ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหรียญเก่าค่ะ มีทั้งเหรียญห้าเหรียญบาท เหรียญสิบ มีทุกเหรียญเลยที่อยู่ในนี้
ครับผม นี่เพื่อนๆนะครับโอ้โหเนี่ยถ้าเดี๋ยวให้กล้องมาดูใกล้ๆนี่จะเห็นนะครับเหรียญขนาดต่างๆนะครับ เป็นเหรียญเก่านี่นะครับเป็นโซนตู้
ธนบัตรเก่าค่ะ
ธนบัตรเก่านะครับ
ด้านล่างมีด้วย
อ่ามีหลายธนบัตรมากแล้วก็มีเหรียญเก่าด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยแบงค์ร้อยเก่า
หลายรุ่นเลยค่ะ
นะครับ แล้วก็แบงค์ห้าสิบนะครับแบงค์สิบ สิบบาทก็ยังมี อันนี้นะแบงค์หนึ่งบาทเพื่อนๆ มันโบราณและเก่ามากจริงๆโซนบ้านพ่อหลวง มีอะไรให้เราศึกษาอีกเยอะนะครับ
บ้านโค้กค่ะ
บ้านโค้กนะครับ โอ้
เป็น โค้กพรีเมียมค่ะที่ไปประมูลจากต่างประเทศมา
ครับผม อ๋อเป็นของพรีเมียม
มีอายุใช่ค่ะ อายุ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีขึ้นไปทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โหอลังการมากนะครับเพื่อนๆ โอ้อันนี้อะไรครับคุณแอนครับ
เป็นตู้กดโค้กค่ะ จากต่างประเทศค่ะประมูลมาใช่ค่ะ
อืมประมูลมาเหมือนกัน โอ้นี่ทางด้านนี้โอ้มีของ
เป็นของพรีเมียมค่ะ ที่ประมูลมาค่ะ ตัวนี้เป็นฟุตบอล
ครับผม
แล้วก็ที่เปิดขวดสมัย
โอ้นี่ที่เปิด
แปดสิบ บวกค่ะ
นี่ที่เปิดขวดก็เก่ามากนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นตัวพรีเมียมหมดเลย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้เป็นรถค่ะ
แล้วก็ อันนี้นะเป็นรถแต่ละรุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
ของพรีเมียมนี่ น่าจะเก็บไปสักคันนะครับเนี่ย <laughs> ด้านนี้ก็เป็นแก้ว
ใช่ค่ะ เป็นแก้วเป็นจาน
อ่านี่ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณแอนครับ
โซนของเก่าย้อนอดีตบ้านบางเขนค่ะ
อ๋อโซนของเก่าย้อนอดีตบ้านบางเขนนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมอะไรกันดี
ร้านตัดผมเลยค่ะ
เพื่อนๆตามเราเข้าไปดูเลยนะครับร้านตัดผม บาร์เบอร์แบบโบราณ
ใช่ค่ะ
ย้อนยุคเข้ามาเลยครับ เข้ามาดูร้านตัดผมกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะจำลองเหตุการณ์ย้อนอดีตเลยค่ะ
นี่โบราณมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมจำได้ว่าผมก็เคยตัดอยู่โหมันจะเก่าไปไหมเนี่ย
<laughs> แล้วก็มีนี่ค่ะอุปกรณ์ปัตเตอร์เลียนก็มี
นี่นี่เพื่อนๆนี่
เป็นแบบโบราณมาก
เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นกันต่อที่ตรงไหนอีกครับคุณแอน
ได้ค่ะ เป็นร้านขายยาเลยค่ะร้านใช่ค่ะ
งั้นเราไปเลยไปครับเพื่อนๆตามมา เรามาถึงร้านยาแล้ว
ใช่ค่ะร้านยาจำลองโบราณนะคะ
โอ้โห
มีทุกยาเลยค่ะยาจีนเป็นรากไม้มีหมดเลยค่ะ
โบ โบราณมากนะครับ
ใช่ค่ะของหาดูยากเลยค่ะ
แต่เรามาสะดุดอันนี้ครับนี่คืออะไรครับเหมือนเครื่องประหารอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นเครื่องบดยาจีนค่ะ
อ๋อเออใช่ดูหน้าตามันเครื่องเครื่องหั่นยา
เครื่องหั่นยาจีน
เออโหเก่าโบราณมากครับเพื่อนๆนี่นะครับ
หาดูยากนะคะ
ใช่นี่ ย้อนยุคจริงๆเรามาอยู่ที่บ้านบางเขน เดี๋ยวเราชมส่วนอื่นดูนี่ตรงนี้ ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราอยู่กัน แบบย้อนยุคเลยนะครับเหมือนกลับไปเรียนตอนประถมใหม่เลย ประถมศึกษานะครับแต่ว่าที่เราเห็นนักเรียนกันอยู่เนี่ยก็คือนักเรียนเด็กโตนะครับวันนี้พอดีมาเที่ยวก็เลย ขอหนังสือนักเรียนเลย ตอนนี้เราอยู่กันโซนไหนครับคุณแอนครับ
เป็นโซนโชห่วยค่ะตัวนี้จะเป็นห้องจำลองของห้องเรียนจำลองค่ะเป็นของจริงจากโรงเรียนล้วนๆเลย
อืมที่เห็นโต๊ะครับนี่ก็เก่ามากคิดถึงสมัยประถมเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เนี่ยนั่งเรียนอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปชมโซนอื่นกันต่อเลยครับ นี่ครับ
ค่ะ
ครับเรามาอยู่กันที่
ร้านขายของชำไทยเจริญทรัพย์ค่ะ
โอ้โหนี่ก็โบราณมากนะครับนี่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 
ใช่ค่ะ มีเครื่องคิดเลขสมัยโบราณด้วยค่ะเป็นเคาน์เตอร์
อ่านี่ลูกคิด อ่าลูกคิด นี่โอ้โหเหมือนนี่เป็นนี่
ไม่เป็น
<laughs> บวกลบคูณหารอันนี้กาน้ำชานะครับ อันนี้ครับนี่เคยเล่นไหมครับเนี่ย
เคยเล่นแต่ของอันใหม่ค่ะอันนี้ไม่เคยเล่น
อ๋อ นี่รุ่น ไข่นี่ ตู้นี้เก่ามากที่หมุนไข่นะครับเพื่อนๆแหมถ้าหมุนได้นี่จะหมุนให้หมดเลย โบราณมากอ่ะอันนี้ก็มีปิ่นโต มีลวดลายสวยงามมาก
ค่ะปิ่นโตสังกะสีค่ะแล้วก็จานสังกะสี
ใช่ถาดก็มี ครับ นี่ สวยงามมากโบราณมากครับลวดลาย
ด้านบน
อ่าด้านบนก็ปิ่นโต ครับมันโบราณจริงๆย้อนยุคจริงๆครับผม คุณแอนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโซนต่อไปเราจะไปไหนกันต่อครับ
คาเฟ่บ้านบางเขนเลยค่ะ
โอ้โหคาเฟ่บ้านบางเขนผมรอมานานแล้วเนี่ย พร้อมแล้วครับ ไปเลย
เชิญเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่
คาเฟ่บ้านบางเขนค่ะเป็นที่ชิลๆนั่งชิลๆได้สบายเลยค่ะมีอาหารของหวานเครื่องดื่มพร้อมบริการลูกค้าค่ะ
อ๋อคาเฟ่ สบายเลยเนาะ ครับ วันนี้มีเมนู signature อะไรไหมครับอย่างเช่นของคาว
มีค่ะมาม่าหม้อไฟเลยค่ะ
มาม่าหม้อไฟนี่มาต้องสั่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหพลาดไม่ได้ แล้วของหวานล่ะครับ
ของหวานเป็นบิงซูสายไหมไหมคะ
ดีนะครับหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ
บิงซูสายไหมเดี๋ยวต้องไปลองดูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วพวกชากาแฟหรือเครื่องดื่มอื่นๆล่ะครับ
เป็นชาไทยเย็นค่ะ signature ใช่ค่ะ
ชาไทยเย็นใช่ไหม โอเค เพื่อนๆครับพร้อมกันไหมครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปที่คาเฟ่บ้านบางเขนกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ไปครับ นี่เราก็อยู่กันในคาเฟ่บ้านบางเขนนะครับ เขามีบริการทั้งเครื่องดื่มชากาแฟของหวานรวมถึงอาหารนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวบ้านบางเขนแล้ว เดินเข้ามาด้านในนะจะมีคาเฟ่ไว้บริการเลยเข้ามานั่ง จิบชากาแฟกันก่อนได้นะครับวันนี้เนี่ยเราก็ หลังจากเที่ยวชมไปแล้วเราก็มาสั่งเครื่องดื่มทานกันนะครับก็จะมีคาปูชิโน่ร้อนนะครับแล้วก็ชาเขียวปั่นนะครับ เดี๋ยวเราทานไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆไปชมบรรยากาศ ภายในคาเฟ่บ้านบางเขนก่อนนะครับไปชมกันเลย เมนูอะไรครับคุณแอน
บิงซูค่ะเป็น signature ของที่นี่เลยค่ะ
อ๋อบิงซู
ใช่ค่ะเป็นบิงซูสายไหมค่ะเป็นเครื่องนำเข้าจากเกาหลีค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่
ครับผม อืมมันมี
ท็อปปิ้งเราจะมีเป็นเฉาก๊วยนมข้นหวานแล้วก็วิปครีมค่ะวิปปิ้งครีมตัวนี้
ครับอ่า
จะเป็นตัวชา
อ่าวิธีทานก็คือ
ใช่ค่ะเราจะปัดขึ้นให้เป็นเส้นจะเป็นชั้นค่ะเราจะไม่มีการตบเส้นนะคะเพื่อให้มันกินแบบละลายในปากอะไร
นี่ครับเพื่อนๆนี่ อืมอืม พอเข้าปากเนี่ย มันละลายในปากเลยนะครับ อร่อยมากหวานมันมาก เดี๋ยวลองดูใส่ท็อปปิ้ง
ค่ะ
วิธีใส่ท็อปปิ้งทำไงครับเนี่ยเราต้องตักมาตรงนี้ก่อนหรือเปล่า
ใส่ในใช่ค่ะ
อ่าลองเฉาก๊วยนะครับ อย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะครับเฉาก๊วยแล้วก็
นมข้นหวาน
ขอความหวานนิดนึงจริงๆมันหวานอยู่แล้วครับเพื่อนๆลองดูนะครับอ่า โรยนิดนึง ครับ ขอวิปครีมหน่อยๆนะครับ แล้วก็ตักนะครับ นี่ครับเราเพิ่มท็อปปิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดู อร่อยมาก คือตอนกินเปล่าๆเนี่ยก็หวานมันอร่อยอยู่แล้วละลายในปาก พอเพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปเป็นเฉาก๊วยเนี่ย มันจะได้ความหนึบของเฉาก๊วยทำให้มี texture มีรสชาติขึ้นแล้วก็ใส่นมข้นหวาน ก็ได้ได้ความหวานเพิ่มเข้ามารวมถึงวิปครีมนะครับรวมกันแล้วลงตัวมาก อร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆ ถ้ามาที่คาเฟ่บ้านบางเขนนะครับต้องสั่งนะครับเมนูชื่อ
บิงซูค่ะบิงซูสายไหมเป็นรสของชาไทยบิงซู
อาหารนี่มีอะไรแนะนำไหมครับที่เพื่อนๆจะมาสั่งนะ
อาหารแนะนำเป็นจานเดียวเป็นผัดไทยกุ้งสดเป็นเมนูมาใหม่หรือว่าจะเป็นสเต็กหมูแล้วก็ข้าวคลุกกะปิปลาทูทอด
ครับผม ครับ อืม
ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือหมูหวานก็มีค่ะ
ครับผมโอ้น่ากินทั้งนั้นเลย เพื่อนมาให้ได้นะครับเปิดเที่ยงถึงสี่ทุ่มนะครับ
สี่ทุ่มค่ะ
เรามีโซนโบราณยุค แปดสิบ เก้าสิบ เหมือนย้อนไปอยู่ในวัยเด็กนะครับได้มาสัมผัสแล้วแล้วก็มีโซนคาเฟ่นะครับเมนูของหวานนี่อร่อยมากต้องขอบอกนะครับบิงซูชาไทยนะครับต้องมาลิ้มลองให้ได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแอนนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็แนะนำการท่องเที่ยวของบ้านบางเขนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โบราณมากเลยพี่
ครับ
มาเที่ยวแล้วเหมือนย้อนยุคไปอยู่ในวัยเด็กเลย
ใช่
โอ้โหมีของเก่าโบราณมากมาย ร้านขายยาก็มี
อ่ะ
นาฬิกาโบราณ
อ่ะ
นะ
อ่ะผงซักฟอกก็มี
ร้าน ของชำร่วย
อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
โอ้เยอะแยะไปหมด
ใช่
รวมถึงที่สำคัญคือ
อืม
บ้านพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช่ถูกต้อง
นะครับ มาถึงแล้วต้องไปกราบพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าให้ได้
ใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือบ้านโค้ก
ใช่
ของพรีเมียม
ใช่
นะ
โอ้โหที่ขาดไม่ได้เลยคือ
คือ
ของกิน
โอ้
โอ้โห
คาเฟ่บ้านบางเขนใช่ไหมครับ
คาเฟ่ โอ้โห ใช่ โอ้โห
ผมนี่บิงซูชาไทย
โอ้โห กิน กินนี่แบบโอ้โห
บิงซูชาไทยนี่โอ้โหสุดยอดมากอร่อย
เป็นไง สุดยอด
มีท็อปปิ้งนะเฉาก๊วยนมข้นหวาน
โอ้โห ใช่ ใช่
รวมถึงวิปครีมโอ้โหพอผสมลงตัวนี่
ใช่ ใช่
เหนียวหนึบหนับเคี้ยวอร่อยเคี้ยวมันมาก
ยอด กินแล้วกลิ่น
ละลายในปากเลยแหละ
กลิ่นชานี่ขึ้นเลยผมถนัดเลยเรื่องชานี่กลิ่นชาขึ้น
โอ้ ใช่ใช่ เพื่อนๆนะครับมาให้ได้นะครับบ้านบางเขนนะครับ
ครับผม ครับ
รับรองได้ชิคได้ชิลแล้วก็ฮิป
ครับผม
รวมถึงได้อิ่มอร่อยกับคาเฟ่บ้านบางเขนด้วยนะครับ
ครับผม
อ่า คลิปนี้นะครับ
ครับ
เราต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมแบงค์ตัวต้มครับ
ครับผม ผมเอ๋บะหมี่แห้งครับ
กับ
เจี๊ยะป้าต๊าอ่วย
ครับเราสองคนนะครับจะพาไปกินชิมช็อปเที่ยวแบ่งปันสาระความรู้ทั่วไทย
และทั่วโลก
ครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับบ๊ายบาย
ดีครับ
เอ๋
โอ้เป็นไง
โซนนี้นะ
อือหือ
ยุคแปดสิบ เก้าสิบจริงๆนะดูด้านหลังเลยสิ
ใช่เลยครับ ใช่ ใช่เลยเก่ามาก
มีของเก่า
อืม
ให้ดูแบบ
เยอะมาก
เยอะมาก เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันก่อน
ผม
นะ
ครับผม
พร้อมลุยเลยครับ
ลุย เข้าไป
ครับ